ครับ
สวัสดีค่ะช่องนิตยาชาแนลนะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่าง นะครับองค์พระ โดย
กำลังทำพิธีนะคะ
พวกเราทุกคนได้มาฟ้อนเพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นประจำทุกปีนะครับ ตอนนี้นะครับการก่อสร้างก็กำลังดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ รับ
กำลังทำพิธีนะคะ
ศรัทธาจากสาธุชนนะครับ ที่มีศรัทธา นะครับ องค์พระก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
ท่านหลวงพ่อแล้วก็
นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญของ
ท่านหลวงพ่อแล้วก็คณะ
พี่น้องเรานะครับที่ได้มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ
กฐินนะคะกำลังทำพิธีนะคะ ข้างบนนะคะ ทางนี้นางรำก็เตรียมรำนะคะ หลังจากพิธีเสร็จก็จะมารำนะคะ
ขอให้นางรำทุกท่านได้พนมมือด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบพิธี ก็จะได้ รับบุญกันทั่วหน้านะครับ
ทดสอบไมค์ในโบสถ์ทดสอบไมค์ในโบสถ์ ทดสอบไมค์ในโบสถ์ตัวที่สามตัวที่สาม ตัวที่สามทดสอบทดสอบ
ขบวนที่ 7จะเป็นนางรำชุดนางนกยูงรำแคน ขบวนที่ 8 จะเป็นนางรำชุด ปอตรี และขบวนที่ 9 นะครับจะเป็นกลุ่มสตรี ตำบลบ่อแก้วนะครับ นี่คือขบวน หลังจากที่พิธี พระพุทธรูป
ทดสอบไมค์ในโบสถ์ตัวที่สองตัวที่สองทดสอบทดสอบ ไมค์ตัวที่สองทดสอบทดสอบ ไมค์ตัวที่สองทดสอบทดสอบไมค์ตัวที่สองทดสอบทดสอบ
จะเป็นพิธีการหลังจากพิธีพุทธตามประชาสัตว์แล้วเสร็จท่านก็เป็นพิธีในการทอดพระจุลกฐินนั่นเองนะครับ
ทดสอบไมค์ตัวที่หนึ่ง ไมค์ตัวที่สองไมค์ตัวที่สองไมค์ตัวที่หนึ่งไมค์ตัวที่หนึ่ง
ระหว่างนี้ขอแจ้งกำหนดการให้ทราบอีกนะครับ หลังจากที่ประกอบพิธีนะครับ เราก็จะรำที่นี่เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะไป ตั้งขบวนแห่นะครับ จาก หน้ารพสตนะครับหรือหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วนะครับ ร่วมขบวนแห่ องค์กฐินเข้ามาด้วยนะครับ
โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วง ขอพยาและการบริหารส่วนตำบล ขอบคุณกับโครงการ วิบัติที่บ้านกลางอำเภอบ้านม่วง ร้อยตำรวจเอกยุทธนา และขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดงม่วงทองนะครับโดยคุณสรารัตน์โพเสพนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ วัดกลางตำบลม่วงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านม่วงนะครับโดยคุณมุกดาและกตนะครับ ขอบคุณกับโครงการวิบัติที่บ้านกลางอำเภอบ้านม่วงโดยร้อยตำรวจเอกยุทธนา และขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดงม่วงทองนะครับโดยคุณสรารัตน์โพเสเพชร เฉลิมพระเกียรตินะครับเฉลิมพระเกียรติ วัดกลาง วัด รู้สัตว์ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ หลังจากที่ คณะเราได้รำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ขอให้ตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ ไปรับข้าวกล่องนะครับที่เต็นท์ของสภาวัฒนธรรมนะครับ เต็นท์ทางเข้าเราเดินไปก็จะเห็นเป็นเต็นท์ของสภาวัฒนธรรมทางวัดได้เตรียมข้าวกล่องไว้ให้แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ ตามจำนวน นะประมาณ 600-700 กล่องนะครับ ก็ขอให้ตัวแทนได้ไปรับด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้นพิธีการก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะไปตั้งขบวนแห่เข้ามาจาก หน้าอบต.บ่อแก้วนะครับ แห่เข้ามาแล้วก็มารำถวายที่หน้าโบสถ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านใดไม่ไหวยกมือนะครับ มีหน่วยพยาบาลพร้อมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเปิดพัดลมให้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เปิดพัดลมเลย พัดลมก็พัดให้ท่านอยู่นะครับ แอร์ น่าจะ22 องศานะครับ
โอปเตกวิธิ ทิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคารานิพุทธาคติทิมุชเกนะสุทันทังทังพระมังวิสุทธิสุ ทิปกาภิธานังญาณคเทนวิธินาจิตวามุนิโทตันเตชะสา ตุเตชยมังคารานิเอตา ชยมังคาระอาถกาทายโยวัจโนทินาทิเตสระเตวตันเทหิตวานเนกวิวิธานิสุปัตถวานิโมขัน ทิขมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโอเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเต วาเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวัง อิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเส
ได้ยินเสียงกลองยาวบางท่านเริ่มขยับขาแล้วอย่าเพิ่งขยับนะครับ
เก สัพพพุท กังนาคาปันโตปโมตติสุนา ตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจตุ ทังพระมจาริสุปทาคินัง ยะกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง เอเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานรพันตาเถปทาคิเนภวตุสัพพมังคลัง สุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ พรังรักขันตุสัพพเท
สาธุ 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 นี่ก็จบลงไปแล้วนะคะ พิธีทางสงฆ์นะคะ
อาราธนามาเจริญสิริมงคลนะครับเป็นสิริมงคลที่มี
ขยาย
สิริมงคลทั้ง
ค่ะจบแล้วทางพิธีทางศาสนานะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ
ในลำดับต่อ